กลางเดือนพฤศจิกายนในปี 2563 ต้น หนุ่มวัยกลางคนผู้หลงใหลในรถยนต์ ได้ตัดสินใจซื้อรถมือสองคันหนึ่งจากตลาดรถมือสองที่มีชื่อเสียงในเมืองเขาได้เลือกรถซีดานสภาพดีราคาย่อมเยาทุกอย่างดูเหมือน จะเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งเขาขับรถคันนั้นกลับบ้าน วันแรกที่เขาได้ขับรถกลับบ้านทุกอย่างดูปกติแต่พอถึงกลางคืน ต้นเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากภายในรถเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ช่วยด้วย ต้นคิดว่าตัวเองอาจจะเหนื่อยจากการทำงาน จึงไม่ได้สนใจมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเสียงกระซิบนั้นก็เริ่มดังขึ้นและถี่ขึ้นทุกคืน ต้นเริ่มรู้สึกหวาดกลัวเขาจึงตัดสินใจจะพารถไปให้ช่างตรวจสอบแต่ช่างก็ไม่พบอะไรผิดปกติวันหนึ่งขณะที่เขากำลังขับรถไปทำงานต้นสังเกตเห็นเงาคนอยู่ในกระจกหลังแต่พอหันไปดูเขาก็ไม่เห็นใคร ต้นเริ่มขุดคุ้ยหาประวัติของรถคันนี้และได้พบว่ารถคันนี้เคยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนิดซึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ในรถคันนี้เมื่อหลายปีก่อนในคืนที่นิดเสียชีวิตมีการเล่าลือกันว่าเธอกำลังหนีจากเหตุการณ์ที่น่ากลัวในบ้านของเธอ ต้นรู้สึกหนาวสั่นและหวาดกลัวอย่างมากเขาตัดสินใจจะขายรถคันนี้แต่ทุกครั้งที่มีคนมาตรวจดูรถ พวกเขามักจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกและมีความรู้สึกไม่สบายใจทำให้ไม่มีใครสนใจจะซื้อรถคันนี้เลย คืนหนึ่งต้นได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันชัดเจนมาก ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ ต้นรู้สึกว่าควรทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยวิญญาณของนิดเขาจึงตัดสินใจไปที่สุสานที่ฝังศพของนิด และทำพิธีขอขมาต่อหน้าหลุมฝังศพของเธอ หลังจากทำพิธีเสร็จต้นกลับมาที่รถและรู้สึกว่าบรรยากาศในรถเปลี่ยนไปเสียงกระซิบหายไปและเงาปริศนาก็ไม่ปรากฏอีกต่อไปเขารู้สึกได้ว่าวิญญาณของนิดได้รับความสงบสุขแล้ว ต้นตัดสินใจจะเก็บรถคันนี้ไว้เป็นที่ระลึก และเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งการช่วยเหลือผู้อื่นแม้จะเป็นวิญญาณก็สามารถนำความสงบสุขมาให้ทั้งผู้ที่จากไปและผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ